ตอนนี้ก็คือสถานะเราคือยอมรับว่าเรารุกรานกัมพูชา
อืม
อันนี้เราจะยอมรับตรงนี้ไหม
ค่ะ
ถ้ายอมรับเราจะแก้ตรงนี้ยังไงอันนี้ก็ต้องคิดกันต่อไป
อืม ค่ะ
หรือเราจริงๆเรารุกรานกันจริงๆชักชักไม่ค่อยเชื่อแล้ว
อืม
ชักเชื่อว่าเอ๊ะเรารุกรานจริงๆหรือเปล่าทำไมเราไม่ตอบเราไม่แก้ตัว
อืม
นะเหมือนกับคนที่เขาเข้ามาอยู่ในบ้านเราก็บอกเนี่ยที่นี้เป็นของเขา
ค่ะ อืม
เราไม่ขับไล่มันอาจจะไม่ใช่บ้านเราก็ได้เป็นเป็นพื้นที่ของเราที่ไปจับจองนสสามกอะไรเงี้ยที่อยู่ในปีนี้มันต้องแย่งกันตลอดใช่ไหม
อืม อืม
เขามาทำอะไรอยู่ตรงนั้นปั๊บเราไม่ไล่เรานิ่งเงียบอยู่พอถึงเวลาเขาก็ประกาศเป็นของเขาเราก็ต้องยอมไง
อืม
เป็นกฎหมายปิดปากอันนี้เรื่องนี้เรื่องเดียวกันเลย
อืม
แล้วคนทั้งโลกเขาจะมองไทยยังไงสุดท้ายเนี่ยกัมพูชาก็เล่นบทเป็นเหยื่อถูกรังแกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเออก็ครับ
อืม อืม เพราะ ค่ะ เพราะถ้าดู ล จากแถลงการณ์หรือท่าทีของกัมพูชานี่คือกล่าวหา แล้วก็แบบว่าซัดเลยว่าเราเปิดฉากยิงก่อน ทำเขาเนี่ยมีทหารเสียชีวิต แต่ของเราเนี่ยจะพูดเรื่องต่าง ๆ ก็ดูเหมือนอ้อม แล้วก็สุภาพมากจนกระทั่งอาจจะถูกมองว่าไปยอมรับคำกล่าวหาของทางกัมพูชาได้นะคะ
ตอนนี้ไม่ต้องมองหรอกตอนนี้คือยอมรับไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
คือจบแล้วเรื่องนี้จบ
อืม
ทางเดียวคือคุณต้องแก้
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่น่าไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะแก้นะ
อืม
ค่อยๆคิดกันตรงนั้นว่ากันไป
ท่านคิดว่าอะไรทำให้รัฐบาลมีท่าทีแบบนี้คะ
ไม่รู้สิอันนี้เป็นเรื่องน่าสงสัยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ปกติแล้วประเทศอื่นๆเนี่ยผู้นำรัฐบาลถ้าเกิดประเทศชาติถูกรุกรานหรือว่าเกิดปัญหาก็จะแข็งขันตลอดนะ
อืม ค่ะ
มีประเทศไทยเราเนี่ยยอมยอมเหมือนยอมศัตรูตลอดเลยแล้วก็งง
อืม
แล้วตอนนี้กัมพูชากำลังเตรียมกำลังพลใช่ไหม
อืม
นู่นนี่นั่นเอ้าเอาภาพข่าวกัมพูชานั่นแหละที่เตรียมกำลังคนอะไรต่างๆเนี่ยเตรียมกำลังเตรียมกำลังเนี่ยเอาไปประกาศเลย ทำตัวเหมือนรัสเซียที่บอกว่ายูเครนจะบุกอะ
อืม
ยูเครนเออรัสเซียนี่กลัวยูเครนมากเลยยูเครนกำลังจะบุกทำร้ายชาวชาวชาวรัสเซีย
อืม
นั้นเราก็จะบอกเลยกัมพูชานี่กำลังจะบุกทำร้ายชาวไทยเอาขึ้นขึ้นขึ้นข่าวต่างประเทศไปเลยไม่ดีไปเลย
อืมอืม
คือก็ต้องทำแบบนี้เป็นประจำไงต้องต้องเชื่อว่าปฏิการจิตวิทยาบ้าง
อืม
หรือว่าเรื่องการตอบโต้ข่าวสารอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม
เพื่อให้ชาวโลกเขารู้ว่าอ๋อมันเป็นการสู้กันสองประเทศนี้ เอาที่จริงประเทศเล็กกว่านี่